ลูกชิ้นไม้ละห้าบาทนุ่มๆๆมาไม่สนใจไม่ตรงนี้จ่าแม่งมายืนขายยืนขายลูกชิ้นทอดพร้อมกับไก่ไร้กระดูกแล้วมึงบอกไม่เอาของกินเข้าไปคืออะไรอ่ะเชิญเชิญเชิญตรงนี้เลยก็มีหลายคนเข้าไปซื้อแต่กูไม่ซื้อกูเกลียดมึงจ้ะเราก็ทำกิจกรรมกันตามตามระบบคือมีการแสดงแล้วก็มีการจับมือกันพวกเราเรามาชุมนุมอ่ะว่ากันไปนะครับร้องพงร้องเพลงเสร็จสับก็นอนแต่คืนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคืนสุดท้ายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเข่งพวกเราแล้วเราจะทำอะไรเขาก็ปล่อยเราจะนอนดึกหรือว่าเราจะเล่นกันตอนคืนเขาก็ไม่สนใจแล้วเราเหนื่อยมาทั้งวันนะครับเราเข้าฐานมาแปดฐานเก้าฐานทั้งวันเนี่ยเราไม่มีแรงเหลือที่จะไปเล่นจะไปเปิดไฟฉายเล่นเต้นกันนู่นนี่นั่นหรอกพอตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับผมมึงเชื่อไหมไอ้เหี้ยจ่าสมานเนี่ยคนละเรื่องกับสองวันที่ผ่านมาเลยอ้าวเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนหลับสบายไหมเออก็ก็สบายครับโอ้จ่าขอโทษนะที่จ่าดุนะแต่ว่าจ่าก็ทำตามระเบียบเองก็เหมือนลูกเหมือนหลานจ่านะอ่าตื่นตื่นไปอาบน้ำนะเออแต่อาบน้ำเก็บเสื้อผ้ากันให้ดีโอ้รอบที่แล้วเนี่ยมีคนลืมมือถือไว้ดูนะดูกันดีๆนะก่อนจะออกจากโรงนอนดูมือถือด้วยว่าใครลืมมือถือไว้ตรงไหนหรือเปล่านะจ่าเป็นห่วง ไอสัตว์คนละคนเลยคนละคนกับไอ้เหี้ยจ่าสมานที่แดกผมเลยเก็บเสื้อผ้าครับเรียบร้อยก็เราก็ขึ้นรถบัสกลับจ่าแม่งมายืน bye bye โชคดีนะทุกคนรอบหน้ามาเจอกันอีกนะมายืนโบกมือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเหมือนสองวันจ่าไม่เคยทำร้ายพวกผมอ่ะและเราก็กลับโรงเรียนกันนั่นแหละครับผมสำหรับเข้าค่ายลูกเสือสาม อี พี นะครับที่ปิมรวบรวมเอามาให้เพื่อนๆ